ให้ความรักเราทั้งสองครองเข้าไป นิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวฉัตทริกา เชื้อสุวรรณ คณะครุศาสตร์ สาขาการสอนภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐยา ละหนะค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาภาษาจีนค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราพัฒน์สุคง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชายอดอ่อน คณะครุศาสตร์ สาขาภาษาจีน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ นี่พวกเธอพวกเธอ พวกเธอพอรู้จักพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไหม เราไม่รู้อ่ะ มีใครรู้บ้าง งั้นเราไปหาข้อมูลกันเถอะ
อ้าวไปได้สิได้สิไป
ไปกันเถอะ Let's go
ไป
พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีทั้งหมด เก้า หมวด เจ็ดสิบแปด มาตรา ในพระราชบัญญัตินี้ การศึกษาหมายถึง กระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม การศึกษาขั้นพื้นฐาน หมายถึงการศึกษา ก่อนระดับอุดมศึกษา การศึกษาตลอดชีวิต หมายถึงการศึกษาที่เกิดจากการผสมผสาน การศึกษาในระบบและการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้เกิดความสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง และตลอดชีวิตค่ะ สถานศึกษาหมายถึงสถานพัฒนาเด็ก ปฐมวัย โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ วิทยาลัย สถาบัน มหาวิทยาลัย หน่วยงานอื่นของรัฐ หรือเอกชน ที่มีอำนาจหน้าที่ หรือวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา มาตรฐานการศึกษา หมายถึงสถานศึกษาที่จัดการ ศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้ข้อกำหนดคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์และมาตรฐานที่ต้องมีการ ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่ง การประกันคุณภาพภายใน หมายถึงการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จากภายในโดยหน่วยงานต้นสังกัด ที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้น การประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก หมายถึงการประเมินและการติดตามตรวจสอบมาตรฐานการโดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา ผู้สอนหมายถึงครูและคณาจารย์หรืออาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆ ครูหมายถึงบุคลากรวิชาชีพซึ่งทำหน้าที่หลักในด้านการจัดการเรียนการสอนและการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน ด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาทั้งรัฐบาลและเอกชน คณาจารย์หรืออาจารย์หมายถึงบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทั้งจัดการด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษาค่ะ ผู้บริหารการศึกษา หมายถึงบุคลากรวิชาชีพที่มีความรับผิดชอบการบริหารการศึกษา สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา หมายถึงบุคลากรวิชาชีพ ที่รับผิดชอบการบริหารการศึกษาสถานศึกษาแต่ละแห่งของรัฐบาลและเอกชน ผู้บริหารการศึกษาหมายถึงบุคลากรวิชาชีพที่รับผิดชอบการบริหารการศึกษาภายนอกสถานที่สถานศึกษาตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเป็นต้นไป บุคลากรการศึกษาหมายถึงผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษารวมทั้งสนับสนุนการศึกษาเป็นผู้ทำหน้าที่ในการบริหารปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการกระบวนการเรียนการสอนและการนิเทศและการบริหารสถานศึกษาในแต่ละ หน่วยงานของการศึกษาต่างๆ
หมวดที่หนึ่ง บททั่วไป ความมุ่งหมายและหลักการ การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม จริยธรรมและวัฒนธรรม กระบวนการเรียนรู้ต้องมุ่งปลูกจิตสำนึกให้ถูกต้องกับการเมืองการปกครอง หรือจัดรักษาและส่งเสริมสิทธิหน้าที่เสรีภาพ มีความเคารพกฎหมาย มีความเสมอภาค และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย การจัดการศึกษาให้ยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน และให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษา มีทั้งหมด หก ข้อ ข้อ หนึ่ง มีเอกภาพด้านนโยบายและมีความหลากหลายในการปฏิบัติงาน ข้อ สอง มีการกระจายอำนาจไปสู่เขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ สาม กำหนดมาตรฐานการศึกษาและจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา ข้อ สี่ มีหลักการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อ ห้า ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆมาใช้ในการจัดการศึกษา ข้อ หก มีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว ชุมชน และองค์กรอื่นๆ หมวด สอง สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา การศึกษาต้องจัดบุคคลให้มีสิทธิและโอกาสเหมือนกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้ทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สำหรับคนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม การสื่อสาร และการเรียนรู้ หรือมีร่างกายพิการ หรือทุพพลภาพ ให้จัดตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับบุคคลที่มีความสามารถพิเศษ ต้องจัดรูปแบบที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้น บิดามารดาหรือผู้ปกครอง มีหน้าที่ให้บุตรหรือบุคคลที่อยู่ในการดูแลได้รับการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี บิดามารดามีสิทธิประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง การสนับสนุนจากรัฐ ให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดู และการให้การศึกษาแก่บุตร หรือบุคคลซึ่งอยู่ในความดูแล ข้อ สอง เงินอุดหนุนจากรัฐสำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุตร หรือบุคคลซึ่งอยู่ในความดูแล ทั้งนี้ตามที่กฎหมายกำหนด ข้อ สาม การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีในการจัดการศึกษาตามกฎหมายที่กำหนด บุคคลหรือองค์กรซึ่งสนับสนุนการจัดการศึกษา มีสิทธิได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง การสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการเลี้ยงดูบุคคลซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบ ข้อที่ สอง เงินอุดหนุนจากรัฐสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายที่กำหนด ข้อที่ สาม การลดหย่อนภาษี การยกเว้นภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายในการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด
หมวด สาม ระบบการศึกษา การจัดการศึกษามี สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง การศึกษาในระบบ เป็นการศึกษาที่กำหนดเป้าหมาย วิธีการ หลักสูตร ระยะเวลาของการศึกษา การวัดและประเมินผล ซึ่งเป็นเงื่อนไขการสำเร็จการศึกษาอย่างแน่นอน การศึกษาในระบบมีสองรูปแบบคือ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการศึกษาซึ่งจัดไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีก่อนอุดมศึกษา สอง การศึกษาระดับอุดมศึกษา แบ่งเป็นสองระดับ คือ ระดับต่ำกว่าปริญญาและระดับปริญญา การศึกษานอกระบบ เป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น มีการกำหนดจุดมุ่งหมาย รูปแบบ วิธีการจัดการศึกษา ระยะเวลาของการศึกษา การวัดและประเมินผล ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของการสำเร็จการศึกษา โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลและกลุ่ม การศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ตามความสนใจ ศักยภาพ ความพร้อม และโอกาส พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ได้มีการศึกษาภาคบังคับจำนวน เก้า ปี โดยเด็กต้องมีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด เข้าเรียนศึกษาขั้นพื้นฐาน จนอายุย่างเข้าปีที่ สิบหก เว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่ เก้า ของการศึกษาภาคบังคับ การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้จัดสถานศึกษาดังต่อไปนี้ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้ การจัดการศึกษาของอาชีวศึกษา การฝึกอบรมวิชาชีพให้จัดสถานศึกษาของรัฐ เอกชน สถานประกอบการ หรือโดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาหรือสถานประกอบการ หมวด สี่ แนวทางการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าโดยผู้เรียนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและศักยภาพ การจัดการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และอัธยาศัย ต้องเน้นความสำคัญ ความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ บูรณาการ ตามความเหมาะสมของแต่ละระดับการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตนเอง ความสัมพันธ์ของตนเองกับสังคม สอง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม การกีฬา ภูมิปัญญาไทย สี่ ด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษา ห้า การประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปนี้ หนึ่ง การสอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สอง ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ และการประพฤติความรู้มาใช้ป้องกันและแก้ไขปัญหา สาม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติให้ทำได้ คิดเป็นทำเป็น รักการอ่านและเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง สี่ การจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานความรู้ต่างๆให้สมดุลกัน ทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สอนสามารถจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียนและอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนดำเนินการเรียนรู้ และมีความรอบรู้ รวมทั้งสามารถใช้การวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทั้งนี้ผู้สอนและผู้เรียนอาจเรียนรู้ไปพร้อมกันจากสื่อการเรียนการสอน หก การจัดการเรียนรู้ให้จัดให้เกิดขึ้นทุกเวลา ทุกสถานที่มีการผสานความร่วมมือกับบิดา มารดา ผู้ปกครอง และบุคคลในชุมชนทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ รัฐต้องส่งเสริมการดำเนินงานจัดตั้งหน่วยการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบ ได้แก่ ห้องสมุดประชาชน พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ สวนพฤกษา อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การกีฬา และแหล่งนันทนาการ แหล่งซ้อมและแหล่งการเรียนรู้อย่างอื่นอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลาง ขั้นพื้นฐานเพื่อความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ การดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ ตลอดจนเพื่อการศึกษาต่อ
หมวดที่ห้าค่ะ การบริหารและการจัดการศึกษาค่ะ การจัดระเบียบบริหารราชการในกระทรวงจะมีอยู่สามองค์กรได้แก่ สภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ซึ่งแต่ละองค์กรจะมีหน้าที่แตกต่างกัน เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ มาต่อหัวข้อ สภาการศึกษามีหน้าที่เสนอแผนการศึกษาแห่งชาติ พิจารณานโยบาย แผนและมาตรฐานการจัดการศึกษา แผนการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา ประเมินผลการจัดการศึกษา ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายกฎกระทรวงเพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อ คณะกรรมการสภาการศึกษาประกอบไปด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน โดยจะมีผู้แทนองค์กรต่างๆ ผู้แทนองค์กรเอกชน ผู้แทนองค์กรส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรวิชาชีพ พระภิกษุ ผู้แทนกรรมการกลางอิสลาม ผู้แทนองค์กรศาสนาอื่น และผู้แทนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งจำนวนไม่น้อยกว่ากรรมการอื่นรวมกัน โดยให้เลขาธิการสถานศึกษาเป็น กรรมการและเลขานุการ โดยให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นนิติบุคคลค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนา มาตรฐานและหลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สนับสนุนทรัพยากร ติดตาม ตรวจสอบ และประเมิน ผลของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หัวข้อถัดไปค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อ คณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนามาตรฐานและหลักสูตรความต้องการของทุกระดับชั้นที่สอดคล้อง ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ โดยส่งเสริมประสานงาน การจัดการอาชีวะของรัฐและเอกชน ติดตาม ประมวล ตรวจสอบ ของการจัดอาชีวศึกษา โดยคำนึงถึงคุณภาพ เพื่อความเป็นเลิศของวิชาชีพค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่หัวข้อต่อไปเลยค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การอาชีวศึกษา ประกอบไปด้วยผู้แทนองค์กรเอกชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรวิชาชีพ ผู้ทรงคุณวุฒิ โดยให้เลขาธิการสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานการศึกษาอาชีวศึกษาเป็นนิติบุคคล ไปต่อกันที่หัวข้อต่อไปค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อ ให้กระทรวงกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ทางด้านการบริหารบุคคล และการบริหารทั่วไป ไปยังสำนักงานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาในเขตพื้นที่ค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไป คณะกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้กำกับและส่งเสริมกิจการสถานศึกษาประกอบไปด้วย ผู้แทนครู ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนเอกชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนศิษย์เก่า ผู้แทนพระภิกษุ ผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิ โดยให้ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นคณะกรรมการและเป็นเลขานุการในสถานศึกษาค่ะ ระดับอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี ระดับอาชีวศึกษา
หมวด หก มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย ระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยมีการจัดทำรายงานประจำปีต่อเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ มีฐานะเป็นองค์กรมหาชน มีหน้าที่พัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพ ภายนอก ประเมินผลการจัดการศึกษาให้มีการประเมินคุณภาพ ภายนอกของสถานศึกษา ทุกแห่งอย่างน้อย ปีอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกๆห้าปี นับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้าย และเสนอผล การประเมินต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน ในกรณีที่ ผลการประเมิน ภายนอกของสถานศึกษา ใดไม่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด สมส จัดทำข้อเสนอและข้อปรับปรุงแก้ไข ต่อหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้สถานศึกษาปรับปรุงแก้ไข ในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
หมวด แปด ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนด้านงบประมาณ การเงินและทรัพย์สินทั้งของรัฐ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น บุคคล ครอบครัว ชุมชน เอกชน องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถาบันประกอบการ สถาบันสังคมอื่น และต่างประเทศ มาใช้จัดการศึกษา ให้รัฐจัดงบประมาณแผ่นดิน ให้กับสถานศึกษา ในฐานะที่มีความสำคัญสูงสุดต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ โดยจัดสรรเป็นงบประมาณเพื่อการศึกษาดังนี้ สอง จัดสรรงบประมาณและทรัพยากรการศึกษาอื่นเป็นพิเศษ ให้สอดคล้องกับความจำเป็นในการจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่ต้องการเป็นพิเศษแต่ละกลุ่ม สาม จัดสรรงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการและงบลงทุนให้สถานศึกษาของรัฐ ตามนโยบาย แผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ และภารกิจของสถาบันศึกษา สี่ จัดสรรงบประมาณในแบบเงินอุดหนุนทั่วไป ห้า จัดสรรเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้สถาน ศึกษาเอกชน หก จัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา หมวด เก้า เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่ สื่อตัวนำ และโครงสร้างพื้นฐานอื่นที่จำเป็น รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการผลิตและพัฒนาแบบเรียน ให้มีการพัฒนาบุคลากรทั้งด้านผู้ผลิตและผู้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ผู้เรียนได้รับขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รัฐต้องมีการส่งเสริมให้มีการวิจัย และพัฒนาการผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร รวมทั้งการติดตามตรวจสอบประเมินผลการใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารให้มีการระดมทุนเพื่อการจัดตั้งกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาจากเงินอุดหนุนของรัฐ